สุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณตุ้ยครับ ขอบคุณคุณแจซอนนะครับ
ผมครับผมครับ
ขอบคุณน้องเมย์ด้วยนะครับ
ผมก็หาครับว่าอยู่ฝั่งไหน
ก็ อยู่นี่คุณผมเป็นตัวเล็กๆนี้ขอบคุณคุณใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ แต่สังเกตได้เลยนะครับว่าอายุของเราบนเวทีกับอายุน้องๆเนี่ยมาต่างกันเลยนะ เพราะว่าน้องๆก็เต้น 6 นาทีเต็มนะครับ แต่สาวๆนี่มา
ฮะ
2 นาทีบ้าง 1 นาทีบ้าง
ครับ ก็แปลว่าผมยังเด็กอยู่ผมอยู่ทั้งเพลง
แก่ครับ
ฮะ พี่ก็ผู้สูงอายุก็ได้
ตุ้ยครับ พูดถึงโชว์นี้หน่อยคุณไปมาไงถึงรวมสามสาวนี้ได้อะ
ยากมากฮะยากมากเพราะว่าเรามาเจอกันที่งานเลยนะ
ครับ
ฮะจริงๆจริงๆเมื่อคืนก็โทรคุยอยู่กับพี่เมย์อยู่
นั่นแน่
นะฮะนะพี่เมย์ว่าเราจะร้องท่อนไหนอะไรฮะ น้องอะฮะ โทรคุยกับน้องเมย์โอ้ยน้องเมย์นะฮะ
เอาจริงๆคุณยากไหมกว่าจะรวมตัว4ซูเปอร์สตาร์ได้แล้วก็ร้องเพลงนี้
คือต้องบอกถึงพื้นฐานก่อนครับคือทุกๆคน นักแสดงทุกๆคนรวมถึงน้องแจซอนนักร้องด้วยนะสองอย่างนี่ใช่ไหมนะฮะเก่งอยู่แล้วนะฮะก็มาเจอกันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากครับผมว่าก็กลายเป็นเรื่องสนุกสนานกันไป
ใหม่ครับโชว์ชุดนี้เป็นยังไงครับคุณ ได้ทั้งคู่ได้คู่ได้ครับ
ได้ทั้งคู่ใช่ไหมคะ ก็ดีค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเป็นจินตลาจริงๆ
เคยโชว์อย่างนี้มาก่อนไหม
เพราะว่ารู้สึกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าพื้นเมืองดีค่ะ แล้วก็ทำให้ทุกคนคึกคืน แล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับบรรยากาศ เนาะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบทานอาหารอีสานมากอยู่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็ขอบคุณมากๆเลย
เฮ้ยไหนชาวอีสานต้องเพียบเลย คุณแจซอนก็ปกติเล่นแต่คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตจะถือว่า ไม่ได้ใหญ่มากแต่อบอุ่นมากๆคราวนี้ยากไหมครับกับโชว์ชุดนี้
ก็ที่จริงแล้วไม่ยากค่ะ แล้วก็คือเราเพิ่มความสนุกสนานให้กับคนดูถ้าเกิดเราสนุกคนดูก็สนุกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่า นั่งทำผมนี่เราไม่ได้เห็นเลยนะว่าเขาจะทำผมอะไรให้เราวันนี้เปิดเหม่งค่ะ
อ๋อ ปกติจะปิดตลอดนะ
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ได้แต่งหน้าแนวใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มา เต้นกับพี่ๆ
ชอบไหมชุดนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ
น่ารักเนาะ
น่ารักค่ะ
เมย์
คะ
พี่ใหญ่สุดปะเนี่ย
เปล่า
โอ้โหเปล่าเสียงสูงขนาดนี้ครับเมย์ครับพูดถึงชุดของคุณหน่อยนี่มันชุดจากภาคไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะ ภาคเหนือค่ะ
แล้วคุณซ่อนไก่ไว้ตรงไหนครับเมย์ครับ
เปล่าค่ะข้างในมีข้าวเหนียวอยู่
แล้วมันประหยัดไปตรงไหนครับเมย์ครับยากไหมคุณมาได้มาร้องมาเต้นปกติคุณไม่เคยร้องเพลงนี่ปกติจะเดินแบบถ่ายนิ่งๆสวยๆจิกๆหน่อย
จริงๆเราไม่ค่อยมีใครรู้จริงๆเป็นความสามารถมากเลยจริงๆนะ
เหรอ
ใช่เพียงแต่ว่าไม่ได้ลง AF เท่านั้นเอง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
กล้าพูดเนาะ
ถ้าอย่างเมย์ลง AF นี่เป็นไงครับ
โดน commentator ไล่ออกตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
เขาบอกเมย์ไม่ได้ดูว่าเขาจำกัดอายุกันเลยเหรอจ๊ะเมย์ ตุ้ยครับอย่างเมย์นี่ไป
แรงอ่ะ
AF ได้ไหมฮะ
ไปได้ครับเพราะว่าจริงๆอันนี้เป็นงานอดิเรกนะฮะงานหลักผมเดินแบบอยู่ fashion week
โอ้โห
นะฮะสูง180ฮะ
ผมขออนุญาตบอกทุกท่านว่าผม
พี่ได้เจอผมบ้างไหมฮะได้เจอผมบ้างไหม
ไม่ได้เจอเลย
ขอไปผู้บริหารด้วยผมโคตรหมั่นไส้มันเลยครับทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งสี่ท่านนี่เป็นตัวแทนของสี่ภาคด้วยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
ของตุ้ยนี่ตัวแทนภาคไหนครับ
ผมภาคกลางเลยครับครับผม
อาหารอะไรอร่อยที่คุณชอบ
ถ้าเกิดส่วนตัวผมนะฮะผมชอบอะไรที่กลางๆก็เป็นข้าวผัดครับ
โอ้โห
เขาค่ะ
หรือเรียกง่ายๆอาหารสิ้นคิดนั่นเองแต่ขอบอกว่ามันกินไม่เบื่อฮะ
ถูกอร่อยด้วย
นะฮะแต่ถ้าอีกอย่างนึงที่ผมกินประจำขนมจีนน้ำยา
วันนี้มีไหมครับ
เฮ้ยอันนี้กลางวะเนี่ยนี่กลางวะ
ไว้กลางป่ะขนมจีนน้ำยากลางป่ะอยู่ตรงนี้นะครับ
กลางวะ เนี่ยมันอยู่ตรงกลางนี่แหละพี่ไม่เป็นไรหรอกนะฮะก็กลางแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณมากครับไม่ได้สาระเลยนะครับซอนครับคุณเป็นตัวแทนภาคไหนครับ
หนูตัวแทนภาคใต้ค่ะที่จริงแล้วหนูเนี่ยเป็นลูกครึ่งคุณพ่อเป็นคนเชียงใหม่คุณแม่เป็นคนสุราษฎร์ค่ะแต่ว่างานนี้อยู่ลำเอียงมาทางสุราษฎร์มากกว่าค่ะก็จะชอบอาหารใต้ทุกอย่างหลายอย่างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองแกงไตปลาคั่วกลิ้ง โรตี เขาเรียกอะไรนะโรตีที่มัน
เอาโรตีมัตตะแบะนะ
<laughs> ใช่ค่ะก็อีกอย่างหลายอย่างที่อร่อยค่ะใช่ชอบ
ตัวแทนภาคใต้ขอบคุณมากครับไปครับ ไม่น่าเชื่อว่าชวนลูกๆมาด้วยนะครับ
แฟนคลับ
เอาละขอโทษ
พี่ก็บ้าโอ้
แฟนคลับแฟนคลับ
ว่าไงจ๊ะของคุณเป็นตัวแทน
ก็เป็นตัวแทนจากภาคอีสานค่ะ
ครับ
ก็อาหารก็อร่อยทุกอย่างนะภาคอีสานเชื่อว่าต้องแบบทุกคนต้องชอบแน่ๆอย่างน้อยๆก็แบบว่ามีส้มตำและข้าวเหนียวลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ทุกคนมาดูได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยรวมศูนย์อร่อย รวมอาหารอร่อยของ5ภาค หรือไม่ก็ทานร้านอาหารของเดอะมอลล์ไปก็ได้ค่ะ อร่อยทุกร้านค่ะ
ตั้งแต่คุยมานี่ ใหม่มีสาระมากที่สุด ส่วนคนสุดท้ายเมย์ครับคุณ
ตายแล้วค่ะ
นอกจากข้าวเหนียวที่คุณซ่อนอยู่ในเล้าไก่คุณดูนะครับ <laughs> ของคุณเป็นตัวแทนภาคไหนครับ
ภาคเหนือค่ะ
มีอะไรอร่อยที่คุณชอบบ้างครับ
ภาคเหนือ ก็จะมี
เห็นพี่เมย์บอกว่าหนุ่มๆเหนืออร่อย
โอ้ย
เฮ้ยหนุ่มๆเหนือหล่อ
ผู้บริหารนั่งอยู่
อร่อย
อ๋อ
นี่
เลย
ไม่แหมก็ต้อง
ไม่ใช่
มีหนุ่มเหนือมาขายบ้างไหมครับวันนี้ฮะ
หนุ่มๆ
ยังไม่เห็นเลย
น้ำพริกหนุ่มไหมคะน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
อ๋อ
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
ครับ
ใช่ข้าวซอยอะไรอย่างงี้
ใช่
ครับ
ค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยว
ครับสาระก็ยังเน้นอยู่ที่ใหม่อยู่ดีนั่นเองนะครับ
ขอบคุณใหม่สุคนธวา
เดี๋ยวทั้ง4คนนั้นจะลงไปทักทายกับแฟนคลับทางด้านล่างด้วยแล้วก็จะพาทุกท่านไปลองเปิดพิสดารหรือไปกินอาหารอร่อยๆแปลกๆที่ไม่เคยทานกันมาก่อนนะครับแต่ก่อนที่เราจะลงไปนั้นตอนนี้นะครับพีเคใครขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารของเรานะครับขึ้น